สำหรับท่านที่อยากเก่งเร็ว อยากเทพไว อยากทำกำไรแบบยั่งยืน วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เทรด forex อยู่นะครับ แชร์กันออกไปเป็นวิทยาทานนะครับ ผมมีเจตนาดีแล้วก็หวังให้เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ประสบความสำเร็จในการเทรดโดยที่ไม่ต้องไปเจ็บปวดกับตลาดให้มากนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่มือใหม่หรือคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเจอกับตลาดนี้ก็คืออาการเสพติดกราฟ ต้องการเทรดตลอดเวลา บางครั้งเนี่ยมีการฝืนเงื่อนไขเพื่อเข้าเทรดตามอารมณ์ของตัวเองด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นการ random ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนนะครับ เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าเรากำไรหรือขาดทุนเพราะอะไร อย่างที่2นะครับคือโดน indicator บดบังสภาวะของตลาดที่แท้จริงนะครับ ใส่ indicator มากเกินไปจนไม่สามารถมองสภาวะของกราฟที่แท้จริงได้ว่าปัจจุบันเนี่ยสภาวะเขาคือสภาวะอะไรนะครับ สภาวะมีอะไรบ้างก็จะมีสภาวะเป็นเทรนขาขึ้น เทรนขาลง แล้วก็ sideway นั่นเองนะครับ ในโหมดของ indicator เนี่ย เข้ามาที่แทรก indicator นะครับเขาจะมีโหมดเทรน เทรนเนี่ยเอาไว้ตรวจสอบสภาวะที่เป็นเทรนเขาจะสามารถช่วยให้เรามอนิเตอร์กราฟในช่วงที่เป็นเทรนและสามารถทำกำไรได้ดีในช่วงเป็นเทรนส่วน oscillator นะครับก็จะเป็นสภาวะของตลาดที่เป็น sideway นั่นเองนะครับ ก็คือการ overbought oversold ของ indicator ประเภท oscillator ก็จะสามารถช่วยให้เราทำกำไรได้จากการเทรดในตลาด sideway ได้ด้วย indicator แบบ oscillator นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้หน้าที่ของ indicator แต่ละอย่างแล้วนะครับ เวลาเรามาเทรดเนี่ยเราควรวางแผนในแต่ละวันในการเทรดว่าปัจจุบันนี้เป็นโครงสร้างอะไร ถ้าโครงสร้างนี้ถูกทำลายจะเป็นไปในรูปแบบไหน อย่างตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาทำลายโครงสร้างบริเวณนี้ลงมานะครับ ตรงจุดนี้ก็อาจจะเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลงนะครับ โดยการตี high นี้มา high นี้ก็ได้นะครับ หรือเล่นไปตามระบบ ถ้าเป็นเส้นตัดกันตอนนี้ตัดขึ้น ต่อไปถ้าตัดลงเราก็เล่น sell แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นกรณี EMA 2 เส้นนะครับ ก็ต่อมาคือการ back test นะครับ การซ้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพนะครับ ถ้าไม่ซ้อมเลย ไม่รู้กลยุทธ์ของตัวเองเลย ไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งเลย ไม่สามารถไปสู้กับคนที่ซ้อมเยอะๆได้ นะครับ การซ้อมเนี่ยมันจะช่วยให้เราเพิ่มประสบการณ์ทำให้เราเทรดได้เร็วยิ่งขึ้น สังเกตตอนที่ตัวเองซ้อมนะครับ สมมุติว่าเรา backtest ใน time frame M15 นะครับ แต่เทรดจริงเราไปสลับ time frame ดู M15 บ้าง H1 H4 บ้าง มันจะงงนะครับ ถ้าเราฝึกแค่ M15 เนี่ย จุดเข้าเราอยู่ที่ M15 เราก็จะมอนิเตอร์ เมื่อกราฟลงมาสัมผัสโซนก็ buy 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 กราฟวิ่งขึ้นไป ชนกรอบด้านบนก็ sell ลงมานะครับ เก็บสถิติข้อมูลนะครับ ถึงแม้ win rate หรือ RR มันจะเป็นอดีตนะครับ แต่มันก็สามารถเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราอ้างอิงไปกับกราฟปัจจุบันได้นะครับ ข้อต่อมาคือการติดตามข่าวสารที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเทรดทองคำเนี่ย เราควรจะรู้สภาวะเศรษฐกิจของโลกว่าเป็นไปในทิศทางไหน มีโรคระบาดไหม มีสงครามไหม ปัจจัยการลดหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เป็นไปในทิศทางไหนนะครับ อันนี้ควรจะรู้และควรจะติดตามนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ คือต้องมีแผนรับมือกับความเสี่ยง ในสภาวะที่เกิดอารมณ์ในการ take action ถ้าเกิดว่าเราใช้อารมณ์เทรดนอกเหนือกับเงื่อนไขของระบบเรานะครับ เราจะแก้ไขยังไง หรือเราเทรดตามระบบ เราควรมีการ money management หรือควบคุมความเสี่ยงยังไงนะครับ โดยการ money management ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ส่วนตัวผมใช้ในการ money management แบบง่ายๆนะครับ โดยการที่คำนวณหลอตไว้เรียบร้อยยกตัวอย่างอย่างเช่นพอร์ต 2,000 เหรียญใช้หลอต 0.1 อย่างนี้นะครับ ถ้าโดน SL 100 จุด โดน 10 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ